ค่ะวันนี้เราก็จะมาต่อเรื่อง power set นะคะ ให้นักเรียนนะคะดูเอกสารประกอบการเรียนหน้า 24-25 นะคะ เราจะมา ค่ะเริ่มกันเลยนะคะ เขาจะมาบอกว่าในเรื่องของ power set เนี่ยมันจะมีโจทย์ลักษณะโจทย์ที่แบบว่าที่เขามักจะถามนะคะ ก็คือเขามักจะถามว่า เนี่ยในการเขียน power set เนี่ยเขาจะให้เราตรวจสอบว่า ตัวนี้นะคะเนี่ย x เนี่ยเป็นสมาชิกของ power set A หรือเปล่า กับ x เนี่ยเป็น subset ของ power set A ไหม เขาจะให้ตรวจสอบอยู่ 2 อย่างนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกัน ตัวอย่าง ถ้าสมมติเรากำหนดให้ a เท่ากับ 1 2 3 จงพิจารณาว่า ตัวนี้ เซตของตัวนี้มีเซตว่างแล้วก็สมาชิกก็คือเซตของ 1 แล้วก็ 1 เนี่ยเป็น subset ของ power set A หรือไม่ เราต้องเข้าใจก่อนว่า power set A คืออะไร power set A คือเซตของ subset subset ทั้งหมดเลยนะคะ subset ทั้งหมดของ A แน่นอนว่าสมาชิกที่อยู่ข้างในอ่ะก็ต้องเป็นเซตนะคะ เนี่ย subset เนี่ย ตัวที่อยู่ข้างในตัวนี้ให้เรา จำไว้เลยว่า ตัวนี้เนี่ย สมาชิกแต่ละตัวเนี่ยต้องเป็นเซตอยู่แล้ว ทีนี้เราก็จะมาดู ตัวนี้ค่ะ เซตว่างเป็น subset ของทุกเซตใช่ไหมคะ แล้วก็เซตของ1มีไหม1ในเนี้ยมี แต่ตัวนี้ค่ะเป็น1เฉยๆไม่ใช่เซตดังนั้น ข้อนี้ก็คือ ไม่ใช่ ไม่เป็นไม่เป็นก็เขียนแบบนี้นะคะคือไม่เป็นให้เราใส่ขีดเฉียงเฉียงทับไว้ก็คือมันไม่เป็นเพราะว่า ตัว1เนี่ยแหละมันไม่เป็น ต่อมาค่ะ กำหนดให้ a เท่ากับเซตของ1แล้วก็2นะคะจงพิจารณาว่า ตัวนี้เนี่ยสมาชิกของตัวนี้เนี่ยเป็น subset ของ power set A หรือไม่ subset ของ power set A power set A ต้องเป็นเซตของ subset ทั้งหมด จำไว้เลย subset ทั้งหมดของ A ทีนี้มาดูค่ะ2ตัวนี้มีสมาชิก2อยู่ในนี้ไหมมี แล้วก็ตัวมันเองค่ะเป็น subset ของตัวเองแสดงว่าข้อนี้เป็นนะคะถูกต้องเนี่ยข้อนี้เป็น ค่ะมาพิจารณาตัวอย่างถัดไปเลย พิจารณาว่าตัวนี้เนี่ย ทั้งเซตตัวนี้เลยคะเนี่ย เป็นสมาชิกของ power set ของตัวนี้หรือไม่ การที่ถามแบบนี้หมายความว่า อันนี้เนี่ยต้องเป็น subset นะต้องเป็น subset ของเซตนี้ เรามาพิจารณาก่อน ว่าตัวนี้คืออะไร ดูเซตนี้ชัดๆก่อนนะคะ 1 2 อยู่ข้างในเซตอีกทีหนึ่งแล้วก็ 1 3 อยู่ในเซต จะเห็นว่าตัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด 3 ตัว แล้วทีนี้ค่ะ เราจะเช็คว่าตัวนี้เป็นสับเซตไหม ถ้าเป็นสับเซตก็คือมันเขียนมาได้ สังเกตนะคะ 1 กับตัวนี้แสดงว่ามันเป็นสับเซตที่ประกอบไปด้วย สมาชิก 2 ตัวตรงนะคะ ดังนั้นตัวนี้เป็นค่ะ เป็นถูกต้อง ค่ะมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวนี้ เป็นสับเซตของตัวนี้หรือไม่ แต่อะไรอีก มีลบด้วย ไม่เอาตัวนี้ เราก็ต้องมาดูก่อนสับเซตทั้งหมดของตัวนี้ ตัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด 3 ตัวนะคะ และทีนี้เราให้เราเข้าใจเลยว่า เซตของเซตว่างเนี่ยยังไงก็ใช่ แล้วก็ตัวนี้นะ ให้เราดู การที่ลบตัวนี้คือลบสมาชิกตัวนี้ค่ะ 1 กับ 2 ออกไป ซึ่งยังไงมันก็ไม่ซ้ำอยู่แล้ว เพราะว่า ตัวที่เราจะเอาไปเขียนอย่างเช่น 1 เนี่ย เวลาเราไปเขียนเป็นสับเซต เราจะได้แบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งไม่มีตัวไหนที่เป็นไปซ้ำกับ 1 แล้วก็ 2 เลย ดังนั้นตัวนี้เราก็จะไม่คิดแหละ เราก็จะมาดูเฉพาะตัวข้างหน้า ให้เราดูเซตว่างใช่ เซตว่างแล้วก็มีสมาชิกเซตของตัวนี้ ที่เราเลือก ตัวนี้คืออะไร คือการเอาสมาชิก 2 ตัวมารวมกัน ก็คือ 1 กับ 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาเนี่ย ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นค่ะ ข้อนี้เป็นนะคะ ทีนี้ มาดูแบบฝึกหัดให้เราเปิดไปที่หน้า 26 นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ข้อ มีทั้งหมด 14 ข้อนะคะ ทำยังไงดี ให้ครูทำข้อไหนเอ่ย เดี๋ยวครูจะพาทำข้อคี่ให้เราทำข้อคู่เนาะ ครูจะทำ1 3 5 7 9 11 13แต่ทีนี้เดี๋ยวข้อยากๆครูจะพาทำด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากทำข้อคี่ให้เสร็จก่อน ทีนี้มาดูค่ะ ตัวนี้ ก็คือสมาชิกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นสมาชิกเนี่ยของตัวนี้หรือไม่ การที่จะเป็นแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นสับเซตของเซตนี้ ตัวนี้เป็นสับเซตไหมคะ เป็นนะคะ เพราะว่าเราสามารถเอา1กับ2มาเขียนได้ เพราะว่ามันเป็นเซตย่อยของตัวนี้ ดังนั้นข้อนี้ ถูกต้อง ต่อมาค่ะข้อ 3 เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สมาชิกของ power set ของตัวนี้ ให้เราดูตัวนี้เลย อันนี้คือสมาชิกของเซต ถ้าจะมาเขียนเป็น subset ก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือน ดังนั้นก็คือไม่เป็นสมาชิกข้อนี้ก็เลยถูกนะคะ ข้อ 5 นะคะ เขาถามว่าเซตของตัวนี้เนี่ย เป็น subset ของตัวนี้หรือไม่ นักเรียนดูการที่จะเป็น subset เราก็ต้องดึงเซตตัวนี้ออกมาก่อนใช่ไหมคะ ซึ่ง power set ของเซตตัวนี้เนี่ย 1 2 3 ที่มีสมาชิก 3 ตัว ก็ต้องใส่เซตข้างนอกก่อน และทีนี้เราจะมาพิจารณาตัวข้างใน มันก็จะต้องเป็นเอาแค่1นะคะ ก็คือ เซตซ้อนเซต เพราะว่ามันเป็น subset เนาะ ทีนี้ให้เราดูแค่ตัวนี้เลย ดูแค่เฉพาะตัวนี้ นี่คือสมาชิกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในที่มีเลข1กับตัวเนี้ยที่เป็น1แค่ตัวเดียว มันตรงกันไหมคะ ไม่ตรง ดังนั้นข้อนี้ก็เลย ผิดนะคะ มาดูข้อ 7มาดูข้อ 7 ต่อนะคะ มาเลยค่ะ power set ของเซตว่างก็คือเซตของ subset ของตัวนี้ ซึ่งเซตว่างเป็น subset ของทุกเซต เราเด็กๆมาพิจารณาดูตัวนี้ เป็นยังไงคะ ตัวมันเองกับตัวมันเองก็เป็น subset ดังนั้นข้อนี้ก็เลย ถูกต้องค่ะ มาดูที่ข้อ 9 subset นะคะ subset ของตัวนี้ เซตของ 1 2 สมาชิกคือตัวนี้ ทีนี้ เวลาเขียนเป็น subset เนาะ เนี่ย power set ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นเดี๋ยวให้ดูก่อน สามารถแจกเป็น 1 แล้วก็เป็น 2 เป็นตัวมันเองได้ ทีนี้มาดูค่ะ subset การเป็น subset ก็คือสมาชิกต้องเหมือนกัน สมาชิกต้องเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้ เหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน แสดงว่าข้อนี้ ถูกต้องนะคะ เป็น subset ทีนี้มาดูค่ะข้อต่อไป ตัวนี้เป็น subset ของตัวนี้หรือไม่ ให้เราเช็คสมาชิกก่อน 1 2 3 มีสมาชิก 3 ตัว แล้วตัวนี้คืออะไรคะ เราจะสังเกตว่าตัวนี้คือเซตของตัวมันเอง แต่การจะเป็น subset อะ power set มันก็คือเซตซ้อนเซตก่อน ซึ่งถ้าเราจะเขียนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ของตัวมันเองนะ ครูเขียนเฉพาะ ที่เป็นของตัวมันเองนะ มันก็จะมีตัวอื่นด้วยแหละ ตัวนี้ก็คือตัวมันเองเนี่ย ซึ่งตัวนี้มันไม่ตรง แต่ถ้าถามว่าเป็นสมาชิกอะข้อนี้จะถูก แต่ถ้าถามว่าเป็น subset อะไม่ถูก เพราะว่า มันต้องใส่เซต อีกครั้งหนึ่งมันถึงจะเป็น subset นะคะ ข้อนี้ก็เลยผิด มาดูข้อ 13 ข้อ 13 ตัวนี้เป็น subset ของเซตนี้ลบ ตัวนี้มาดูก่อน power set คือเซตของ subset เราเขียน เดี๋ยวครูเขียนให้ดูให้ชัดก็ได้ ถ้าใครที่ต้องการความชัดเจนเราก็ แจกแจงไปให้ครบก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ก็จะมี 1 2 ก็จะมี 1 3 ก็จะมี 2 3 แล้วก็จะมี ตัวมันเอง ตัวนี้นะคะ อันนี้คือ แล้วถ้าเราจะลบกับเซตนี้ ก่อนที่เราจะลบให้เราดูก่อน ลบเราจะเอาดูเฉพาะสมาชิกนะคะ เซตตัวนี้แยกไว้ก่อน เราจะดูเฉพาะข้างใน มีสมาชิกซ้ำกันไหม มีไหมคะ ไม่มี อันนี้มันเป็น 1 2 3 แต่อันนี้มันเป็นเซตของ 1 เซตของ 2 แล้วก็เซตของ 3 นะคะ ไม่มี แสดงว่าเวลาลบก็คือ ได้ตัวนี้เหมือนเดิม ทีนี้มาดูความเป็น subset ก่อน การจะเป็น subset ก็ต้องมีเซตก่อน อันนี้เป็นเซต เป็นเซต แล้วมาเช็คสมาชิกว่าสมาชิกข้างในเหมือนกันไหม อันนี้เหมือน อันนี้ก็ เหมือนนะคะ แสดงว่าข้อนี้น่ะ ถูกต้อง ทีนี้ให้ครูทำข้อไหนอีก อ๋อ ตอนนี้เราจะเหลืออยู่ 7 ข้อเนาะ เดี๋ยวครูช่วยทำอีก 3 ข้อแล้วกัน ให้ข้อ 14 ด้วยมา ข้อ 14 ครูขอ อนุญาตมาตรงนี้ ตัวนี้เขาถามการเป็นสมาชิก แสดงว่า ตัวนี้เนี่ย ต้องเป็น subset แล้วนะ เราต้องเข้าใจว่าตัวนี้ต้องเป็น subset ของเซตนี้แล้วนะ เนี่ย power set นี้แล้วก็ลบเซตนี้นะคะ ทีนี้มาดู power set นี้ มีสมาชิกอยู่ 1 2 3 4 เยอะมาก เวลาเป็น subset มันก็ต้องมีเซตใช่ไหมคะ ทีนี้ ตัวที่มาลบ กันออกมาเนี่ย นี่ให้ดูตัวนี้สมาชิก แสดงว่ามันจะมีตัวที่ซ้ำกันเนี่ย ตัวนี้ต้องหายแล้วนะ ถ้าสมมุติครูจะเขียนให้เราเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ครูจะไม่เขียนทั้งหมดนะคะ ให้เราดูก่อนว่ามันลบมันหายไปได้ยังไง ครูจะไปเน้นที่ตัวนี้ ถ้า power set ใส่เซตไว้รอเลย แล้วมันก็จะเป็น subset ของพวกนี้ และทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ซอยเป็น2แล้วมันก็จะมีตัวอื่นอีกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลบกับเซตตัวนี้ เวลาลบ เราก็จะ อันนี้เซตไว้ก่อน เราจะได้ดูเฉพาะสมาชิกข้างในที่มันซ้ำกัน จะเห็นว่าตัวนี้คือมันจะหายไปเลยนะคะ เราก็จะไม่มีตัวนี้และ ที่เป็นสมาชิก โอเคไหม จะไม่มีตัวนี้ ทีนี้พอไม่มีตัวนี้แล้ว แต่มันยังมีตัวไหน ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้เลยนะ subset เราสามารถเอา1มาคู่กับอะไรได้ 1มาคู่กับตัวนี้ได้ เวลาเขียน subset นะคะ เราก็จะเอา1ตัวนี้ มาคู่กับตัวนี้ได้ ซึ่งเขาถามถึงตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ ครูให้ดูว่าเวลาลบอะตัวที่หายไปคือตัวนี้ แต่เวลาเราเขียนสมาชิกเขาถามชิ้นเนี้ย ซึ่งชิ้นเนี้ยก็มี แสดงว่ามันตรงข้อนี้ก็เลย ถูกต้อง มาดูข้อ 12 ค่ะเขาถามว่าตัวนี้เนี่ย เซตของตัวนี้นะคะ เป็นสมาชิกของ power set ของเซตนี้หรือเปล่า power set ก็คือต้องเป็นเซตไว้ก่อน เซตของ สมาชิกที่อยู่ในเนี้ยจะต้องเป็น subset ของเซตนี้นะคะ ให้เราดูที ต้องเป็น subset ของตัวนี้เลย เดี๋ยวครูเน้นให้ก่อน ต้องเป็น subset ของเซตนี้นะคะ ซึ่ง เซตตัวนี้เนี่ย มีสมาชิกอยู่ 1 2 3 แล้วก็ 4 ตัวนะคะ เราจะเอามาเขียนได้ยังไง จริงๆ ตัวเนี้ย ที่เราดูให้เราดูใหม่ จะเห็นว่ามันเป็นแค่ตัวเดียว 1 ตัวที่อยู่ด้วยกันติดกัน ให้เราสังเกตการเขียนตัวนี้ออกมา ถ้าเราเขียน 2 ตัวอยู่ด้วยกันนะคะ จะให้เน้นดูที่ 2 ตัว มันจะได้เซตตัวนี้ค่ะ 1สีไม่ชัด เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีใหม่ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น 1 แล้วก็ 2 ใช่ไหมคะ ที่จับคู่กัน แล้วก็ 1 ครูให้ดูก่อน 1 คู่ 1 1 คู่ 2 มันก็จะมีอีกนะคะ แต่ว่าที่เราเขียนแค่นี้เพราะว่าเราต้องการดูตัวที่มันคล้ายกับตัวที่เราอยากจะดูเนาะ ให้เราสังเกตดู มีไหมคะที่มันตรงกันเลย อันนี้ขาดเซตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็สมาชิกไม่เหมือน อันนี้ก็ไม่เหมือนนะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยข้อ 12 ของเราก็เลยผิดนั่นเอง ทีนี้มาดูข้อ 10 ค่ะ ก่อนที่จะไปดูตัวนี้ก่อน power set ของเซตว่าง เขียนเซตไว้เลย เซตว่าง เซตว่างเป็น subset ของทุกเซต ทีนี้ให้นักเรียนดู ตัวนี้เขาใช้สัญลักษณ์ก็คือสมาชิก แสดงว่าเราต้องดูสมาชิกคือตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยคือตัวนี้ ตัวนี้ แสดงว่ามันเหมือนไหมเนี่ย มันเป็นไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่าตัวที่เป็นสมาชิกมีแค่ตัวนี้นะคะ ตัวเดียว ถ้าจะเขียนให้ถูก จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือข้อ 2 นะคะ ข้อ 4 ข้อ 6 แล้วก็ข้อ 8 เหลือ 4 ข้อเนี้ยให้เราทำเองนะคะ